คันนี้ผ่อน 4,000 คันนี้ผ่อน 3,000 คันนี้ผ่อน 2,000 เคยเจอไหมคนโฆษณาว่ารถผ่อน 3,000 2,000 4,000 นะครับก็ต้องถามว่าแบบนี้ทำได้จริงไหมมีคนโฆษณา4ประตูผ่อน 2,000 3,000 ต้องถามว่าทำได้จริงไหมนะครับเพราะว่าโปรแบบนี้ออกมาในตลาดค่อนข้างเยอะถ้าเกิดใครเคยดูผ่านๆแล้วว่าโปรแบบนี้ทำได้จริงไหมรบกวนคอมเมนต์มาหน่อยสำหรับวงการรถยนต์มือสองนะครับส่วนใครที่เจอบอกทำได้จริงพิมพ์มาเลยสาดมาเลยว่าพิมพ์ได้จริงนะครับใครที่เคยเห็นนะแล้วทำได้ใครที่คิดว่าทำได้จริงพิมพ์มาใครที่คิดว่าทำไม่ได้จริงคิดว่าโม้พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับก่อนไปดูคลิปต่ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็ส่งหัวใจให้ผมด้วยครับแรกเลยที่เขาทำกันนะผมจะมาแชร์ให้นะครับวงการนี้คือหนึ่งนะครับเขาจะช่วยค่างวด3เดือนถึง6เดือน ถามว่าช่วยยังไงก็เต็นท์เจ้าของเต็นท์ออกสมมติคันนี้ผ่อนเดือนละ10,000เอาผมพี่ผ่อน 4,000 ไปดิเดี๋ยวที่เหลือผมออกให้3เดือน แต่พอเดือนที่4พี่ต้องผ่อน10,000 กว่าบาทนะ ต้องเข้างวดปกติ แต่ถ้าเกิดพี่ผ่อนไม่ไหวก็เรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว นี่ครับ อันนี้คืออันแรกเลยที่วิธีนี้เขาทำกัน2นะครับก็เขาเรียกว่าโปรโมชั่น 0% 6 เดือนนะครับโปรโมชั่น 0% 6 เดือนจะมีธนาคารหนึ่งทำนะครับก็จริงๆแล้วสามารถยื่นได้ถึง16 12 เดือนด้วยซ้ำนะครับถ้าเป็น dealer เกรด A นะครับก็ถามว่า 0% 6 เดือนกับ12 เดือนแตกต่างกันยังไงคือหมายความว่าเขาจะให้ค่างวดเนี่ยครับ 0% 6 เดือนแรกหรือ 0% 12 เดือนในท้ายยาวซึ่งหมายความว่าสมมติคันหนึ่งนะครับผ่อน10,000มันก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับสมมติผ่อน 8,000 เนี่ยลดมา 4,000 แต่มันจะผ่อนได้ประมาณ6 เดือนหรือ12 เดือนสุดท้ายงวดที่พอหมดโปรโมชั่นนี้เขาจะผ่อนไปงวดเต็ม ซึ่งเต็นท์ทางเต็นท์รถมือสองจะไม่รับผิดชอบซึ่งจะให้ทางลูกค้ารับผิดชอบว่าแล้วเขาจะเอาดอกเบี้ยทั้ง6เดือนแรกหรือ12เดือนแรกมาบวกในเดือน13แล้วลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะครับอันนี้คือโปรโมชั่นที่เขาทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยเห็นโปรโมชั่นเหล่านี้หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าคุณอยากรักษาเครดิตให้ดีนะครับคุณก็ต้องตรวจสอบคำถามให้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรซื้อรถนะครับคุณถามให้ดีเช็คโปรโมชั่นเขาให้ดีว่ามีซอกมีในมีไส้มีในไหมนะครับเพราะว่าพวกนี้จะทำให้คุณติดเครดิตระยะยาวสมมุติเราลูกผมเนี่ยขายรถมือสองเหมือนกันลูกค้าอยากจะผ่อนแค่ 5,000 บาท ไม่เกิน 6,000 เขาก็อยู่ได้แค่นี้ แต่พอเขากู้มาปุ๊บแล้วเดือนที่6เดือนที่7เขาต้องไปผ่อน10,000 กว่าบาทเขาผ่อนไม่ไหวทำให้ครอบให้ครัวเขาลำบากสุดท้ายลูกค้าติดแบ็คลิสต์ในระยะยาวนะครับถูกไหมครับพอเราติดแบ็คลิสต์ระยะยาวเราไม่สามารถทำธุรกรรมอย่างอื่นได้เพราะว่าเราไปโดนเขาหลอกโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยเจอแบบนี้พิมพ์มาหน่อยว่าเคยเจอแบบไหนมาลุยกันเดี๋ยวผมช่วยให้นะครับส่วนใครที่อยากได้รถยนต์มือ2สภาพเกรด A นะครับไม่มีโปรโมชั่นอภินิหารบ้านๆขายและบริการดีนะครับติดต่อผมได้พี่เสือ TigerUsedCars อย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ